สวัสดีครับ สวัสดีจากเมืองมงเทอร์นะครับ บนทางด่วน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็เราขับรถตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปสู่เมืองโลซาน แล้วก็ที่ยุโรปนะครับ เวลาขับรถนะครับ ไม่เหมือนที่ เออบ้านเราก็คือว่าเราต้องเคารพกฎเยอะๆนะครับ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ต้องระวัง ในเรื่องของความเร็วนะครับ เพราะว่าจะ กำหนดไว้เป็นระยะเราต้องดูความเร็วตลอดนะครับ แล้วก็ เรดาร์ที่นี่ก็ ตรวจจับได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็จะส่งค่าปรับมา แล้วก็ค่าปรับ ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำก็คือว่า เลนขวานะครับ เป็นเลนที่ใช้สำหรับแซงเท่านั้น เราจะไม่ขับรถแช่ ที่เลนขวานะครับ ขอขอโทษนะครับ พูดผิดนะครับ เลนซ้ายนะครับ สับสนกับกับที่เมืองไทยนะครับ เหมือนว่าปกติจะขับชิดขวานะครับ แล้วก็เลนซ้ายจะเป็นเลนที่ไว้ แซงนะครับ ก็อย่างแบบนี้นะครับ พอเราแซงเสร็จแล้ว เราก็ต้อง เข้าเลนขวานะครับ แต่ว่าการที่เราจะเข้าเลนขวาเราจะไม่เข้าทันทีตัดหน้าเขานะครับ เราต้องดูในกระจกก่อนว่าเราจะเห็นรถ ข้างหลังเต็มคัน แล้วก็ เราจะ ชิดขวานะครับ และอย่างแบบนี้นะครับ ถนนเส้นถนนว่าง ก็จะไม่ เอ่อ ไม่ขับเลนซ้ายนะครับ เราจะอยู่เลนนี้ตลอดเพื่อให้รถคันต่อไปที่จะแซงได้แซงนะครับ จริงๆก็เป็นกฎ จราจรขั้นพื้นฐานนะครับ แต่ว่าทางที่ยุโรปนะครับ เขาก็จะปฏิบัติกัน แล้วก็จะเคารพกันนะครับ เราจะไม่แช่เลนซ้ายสำหรับแซงตลอดนะครับ เมื่อไม่มีเมื่อไม่มีรถเราจะขับ เข้ามา เลนขวานะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ